มีอาการชาแขนจากนี่นะจะแขนลงไปแล้วชามือนะครับ บางครั้งก็ไม่ได้หมายความว่า เป็นกระดูกคอเสื่อมหรือว่ากระดูกคอทับเส้นประสาทเสมอไป บางครั้งมาจากโรค thoracic outlet syndrome หรือว่ากล้ามเนื้อหน้าอกบีบรัดเส้นประสาทหลอดเลือดทำให้เราชาลงแขนได้ครับ วิธีการยืดกล้ามเนื้อหน้าอกก็ไม่ยากครับ เอามือไพล่หลังแบบนี้นะ แล้วก็ยืดออกไปอย่างนี้อึ๊บ อืมโหกระดูกกระดูกลั่นเยอะเลยอ่ะค้างไว้สัก สิบวินาทีครับ อ่ะผ่อน ดูใหม่นะ เห็นไหม อ่ะ หายใจเข้า หายใจออก ผ่อนสักสิบวิทำบ่อยๆนะครับ เพราะว่าบางคนนั่งทำงานนานๆ คราวนี้กล้ามเนื้อมัดเนี้ยเขาหดเกร็งไง หรือว่าขับรถนานๆนะครับ กล้ามเนื้อมัดเนี้ยหดเกร็งทำให้ไปบีบรัดเส้นประสาท บีบรัดหลอดเลือดทำให้เรามีอาการชาร้าวลงแขนครับ ไม่ได้มาจากคอนะ มีหลายสาเหตุครับ ต้องตรวจแยกอีกทีหนึ่ง ก็ยังไงลองไปฝึกทำกันนะครับ ฝึกทำบ่อยๆ ยืดกล้ามเนื้อหน้าอกนะ อ่า วันนี้หมอฟลุ๊คขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ